โอเค นี่เทคนิคหนึ่งอย่างนะครับ วันนี้ป้ามิ้วขอแนะนำนะครับ เฮ้ยเขาให้ใส่ถุงมือ โอเคพอ
ทำยังไงนะ
นี่ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะขุดปราสาทนะครับ แล้วเราต้องมีน้ำล้อมรอบด้วย เอาเต็มตัวทุกคนเต็มตัว มาเทครับลิหลบเรียวลิหลบ โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงไปเลยขึ้นมาขึ้นมาเจอกันหน่อย ทักทายกันหน่อยครับ นี่ครับเช้าวันนี้นะครับ ตื่นกันแต่เช้านะครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดนาฬิกานะครับกำลังมารับประทานอาหารนะฮะบุฟเฟ่อาหารเช้าใช่ไหมลิน ว้าว โอ้เราเดินเริ่มจากผลไม้ไปเลยนะครับ ใช่มีแตงโมด้วยครับ ใช่ไหมครับ มีองุ่นด้วยนะ จะไปรับประทานอาหารนะครับอุ้ยโอ้ของโปรดเลยครับ ทองหยอดกับ เม็ดขนุน ไหนครับ ไม่ได้ไข่ครับ ของหวานมากันเต็ม มีคอนเฟลกด้วย นี่อะไรขนมปังนึ่ง ขนมปังสังขยา อันนี้ของร้อนนะครับโซนของร้อน สเต็กป่า สปาเกตตี้ ผัดแฮม น่าจะเผ็ดนะเนี่ย ไข่กวน ไข่ตุ๋น
เอา
แฮมไหม
เอาแฮมหนึ่งอัน
หนึ่งแผ่นฮะ
แฮมหนึ่งอัน
ระวังถือดีตรงๆสองมือ เดี๋ยวหก มีไข่ด้วย เอาไข่ด้วยเปล่า
เอา
โอเค จริงๆไปวางก่อนก็ได้นะ ใส่แม็กกี้เลยใครจะราดซอสอะไรราดเลย นี่แยมอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้แยมสตรอเบอรี่บนนี้
อ่าฮะ
แยมส้มตรงนี้แล้วก็แยมบลูเบอรี่ตรงนี้คนละใบคนละใบ
เออ ร้อนนะ
เยี่ยมรสอะไรสีชมพู
โอเคไป เดี๋ยวป้าเอาช้อนป้ายไปให้ โอ้โห นี่ขนมปังหลังจากทาเสร็จแล้วนะครับ อืม อร่อยมากกับอาหารเช้าโรงแรมนะฮะ เด็กๆชอบมากเลยครับ ก็เดี๋ยวไปเอาใหม่ได้ลูก นี่เทคนิคหนึ่งอย่างนะครับ วันนี้ป้ามิ้วขอแนะนำนะครับ ขนมปังสังเกตไหมเวลาตอนเราอบเสร็จนะฮะ พอเราวางไว้บนจานนะ พอมาถึงที่โต๊ะนะ มันมักจะชอบนิ่มๆนะฮะ เพราะว่ามันจริงๆแล้วเวลาตอนมันร้อนมันเป็นไอน้ำนะฮะ วิธีการนะคือให้ตั้งอย่างนี้ ทำเป็นคู่แล้วตั้งชนกันอย่างนี้ไว้นะครับ ไอร้อนมันจะแผ่ออกไปนะ ทำให้ตอนทานนะ ขนมปังก็ยังคงกรอบอยู่นะครับ <laughs> ของป๊าป๊าจัดชุดเล็กๆมาก่อนนะครับ อืม
เอ๊ะ
กินข้าวหน่อยข้าวหน่อยข้าวหน่อยแล้ว โอ้เก่งมากครับ เฮ้ยเขาให้ใส่ถุงมือ โอเคพอ ถือดิ ฮะอีกหนึ่งไอเดียสำหรับเด็กเล็กนะครับ นี่เลยชอบมาก โกโก้คั้นใส่นมนะครับ อ๋อตักกินเองเลยครับเก่งมากเลยครับ เนี่ยนะครับที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับถ้ากินบุฟเฟ่ต์โรงแรมนะครับให้มาเช้าๆนะครับเพราะถ้าเริ่มสายนะตอนนี้สายแค่กี่โมงเองตอนนี้กี่โมง
เจ็ดโมงสิบเจ็ดโมงครึ่ง
แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อกี้เรามาตอนเจ็ดโมงนะครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ คนเต็มเลยครับเป็นร้อยครับตอนนี้ ครับหลังจากพาทุกท่านนะครับไปเดินดูอาหารนะฮะแล้วก็เริ่มรับประทานอาหารแล้วเดี๋ยวพวกเราจะขออนุญาตไปรับประทานอาหารเช้าก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องไปแถวทะเลกันต่อนะครับยังไปไม่ถึงทะเลกันเลยนะครับ แซนดูนครับ อ่าในที่สุดเราก็เดินมาถึงทะเลจนได้ในเช้าตอนเช้าๆแล้วโอ้โหยังดีมีต้นไม้บังนิดนึงนะเลยไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับงั้นตัวโรงแรมนะครับที่เราพักกันบนนู้นนะครับรับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมาครับ เอามามาลอกทรายขึ้นมาให้เด็กหน่อยฮะลูกแรงยังไม่มีนะฮะ เดี๋ยวดูดูดีๆนะมีรูปูด้วยนะเนี่ยรูพวกเนี้ยเห็นรูไหม เนี่ยรูพวกเนี้ยมีปูแอบอยู่ข้างในด้วยนะ ถ้าจังหวะดีๆจะเห็นปูเดินนะครับ
ทำยังไงนะ
นี่ครับเดี๋ยวเรากำลังจะขุดปราสาทนะครับแล้วเราต้องมีน้ำล้อมรอบด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ด้วยรถตัก
ต้องอลังการ
ได้ค่ะเออปั๊บ ตักดินขึ้นไปครับโอ้โหนี่อันนี้เคยขับรถตักไหมครับเนี่ย
เคยแต่เห็นค่ะไม่เคยขับ
ปึ๊บโอ้ยหักค่ะน่าจะหักแล้วเนี่ย
โอ๊ยไม่ไหวค่ะทำไม่เป็น
เติมน้ำครับเติมน้ำอุ้ย เอาเต็มตัวทุกคนเต็มตัว
จากบนนู้นเลยค่ะแดด
น้ำมาแล้วอ่ะมามาเทครับ มาเทครับลิหลบเร็วลิหลบเร็วเร็วเร็ว ยาวเลยมาทีเดียวเลย ว้าวโอ้โหน้ำไหลแรงมาก โอ้โห อีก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 ว้าวเป็นทางน้ำไหลเลยโอ้โห
มีเอาอันนี้มาประดับก่อน
โอ้โหรถใช้งานจริงๆครับ ไหนตักยังไงนะโอ้ยตักขึ้นมาเอา ว้าวโอ้ตรงนี้ตักง่ายกว่าเยอะเลยเนาะ ทรายมันนิ่มครับตักง่ายกว่าเยอะเลยครับป้าหมาครับ ดูความใสของน้ำครับให้ดูความใสของน้ำสิ ดูที่ลงมาขนาดนี้เนี่ย
มามีไหว้เลยได้ไหม
เห็นพื้นเลยเห็นเปล่า
เอาเปล่าล่ะแต่เย็นน่ะ
เนี่ยน้ำใสมากเลยแต่แดดร้อนแล้วครับโอ้ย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 หน้าทีเละหมดแล้วครับ
ได้ เสียงคลื่นกระทบฝั่งแบบแรง
น้ำทะเลชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
ว้าว
ชอบเนาะมาอีกเปล่า อีกโอเค เราไปเก็บของก่อนเร็วหลังจากที่เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะครับ ทางโรงแรมนะก็ได้เตรียมนี่ที่ล้างเลยสะอาดเอี่ยมก่อนที่เราจะเข้าไปที่ห้องพัก เช้าวันนี้นะฮะสำหรับเช้าวันที่สองนะครับเราก็เช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วครับเราก็เราจะไปต่อเราจะพาเด็กๆไปดูกระชังปลานะครับ ศูนย์พัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับครับเราก็เข้ามาถึงหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ภายในอ่าวคุ้งกระเบนนะครับครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกระชังปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเลี้ยงปลาอนุบาลปลาอย่างไรนะพาเด็กๆไปดูกันนะใช่ไหมครับพร้อมไหมครับ พร้อมครับไปครับ เดินไปกันเลย ตอนนี้นะฮะเราก็เตรียมตัวนะครับ นี่สามป่องร้อยครับ เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงอะไรบ้างไหนดูดิ
ปลาฉลามเต่า
เดี๋ยวดูป้ายดูป้ายดูป้าย
ปลาฉลามปลาหมอเต่า
ดีลบหน่อย นี่ปลาฉลามปลาหมอเต่าปลากระพงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับค่าที่จอดรถยี่สิบบาทด้วยนะครับนี่ถ่ายป้ายหน่อย
ปลาเต่าด้วย
ปั๊บไปครับ หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำในอ่าวคุ้งกระเบน อืมบรรยากาศโดยรอบครับ เดินไปเลยตรงไปค่ะ โอ้สวยมากเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับเราเข้ามาถึงในส่วนของตัวกระชังแล้วนะฮะนี่นี่นี่กระชังปลาเห็นไหมครับ เต็มเลยครับ มีปลาเต็มเลยอุ้ยนี่ปลาอะไรเนี่ย โอ้ วันนี้เราพาธีวินพาลินลิมาเลี้ยงปลานะครับเฮ้ยปลาถามนี่ไงมาแล้วฉลามมาแล้วฉลามมาแล้ว
ลีลินปลาฉลาม
เห็นฉลามปะนั่นน่ะนู่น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 เนี่ยสองตัวเนี่ยใช่ปะ ปลากระพงแดงนี่ลูกมันเหรอ แล้วไม่แล้วปลากระพงแดงกินปลาทูด้วยเหรอ ปลาเข็มด้วย
นู่นนู่นตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหมครับทุกคน
นู่นน่ะที่เรามาโยนไปเห็นไหมน่ะ
ดูดิดูดิดูดิมาทางนี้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 มันเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว
มันไม่เห็น
อ้าวไปไหนแล้วอะครับ โอ้ แย่งกันกินแล้ว โทษครับ โทษครับลูกครับ เจ็บไหมเจ็บไหมขอโทษ นี่อันนี้อันนี้อันนี้เลี้ยงมันเลยโยนไปดิแย่งกันกินเลย
โอ้ กินดีกว่าเราเหรอ โอ้
เฮ้ยปลาเลี้ยงมันต้องเลี้ยงอย่างนี้ บุ๊บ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 เอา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  โอ้นี่ตัวเริ่มเลยเมื่อกี้
อย่าทำมัน
อ๋อมันเป็นอ่าวอย่างนี้ที่ที่เราไปยืนตรงกลางอ่าวเมื่อกี้เลยนี่แล้วดินเจอแล้วนะครับนี่เราอยู่กันตรงนี้ถ้าซูมภาพไปไกล นี่ครับจากอ่าวทั้งหมดที่เห็น โอ้โหใหญ่โตมโหฬาร
เราอยู่แค่ที่ตรงเดียว
เราอยู่แค่ ตรงนี้ เล็กๆตรงนี้ฮะเราเจอเต่าแล้วนะครับตัวเป็นๆเลยขึ้นมาขึ้นมาเจอกันหน่อยทักทายกันหน่อยครับ สุดยอดเลยครับสวัสดีครับเต่าน้อยครับโอ้โห นึกว่าจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ครับเราก็ไปดูปลากันมาเรียบร้อยนะที่กระชังนะเด็กๆก็ไปเลี้ยงปลากันสนุกสนานใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะทำกันออกมาอีกเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ สนุกสนานกันไปครับทริปนี้แล้วพบกันทริปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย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 
บ๊ายบายบ๊ายบาย